สบายดีป้าลุง สบายดีเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องของแม่ต้าคือเก่าป้าลุงเอ้ย
กิน
แม่ต้าเพิ่นเข้าครัว
สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องแม่ต้าพี่น้องเอ้ย เข้าครัวตำบักหุ่งกับพี่น้องเอ้ย
สู่ครอบครัวกินตอนเที่ยงป้าลุงเอ้ย
แม่น รอบแลงจั่งสิไปซ่อยเวียกอยู่ทางบ้านสีเขียว ให้น้องมิกไปก่อน
แม่น
น้องมิกก็ประจำอยู่พุ้นแหละป้าลุงเอ้ย กับป้าลุง
แม่ต้านะฮะ แม่ต้านั่นว่าสิไปเนาะ เมื่อกี้น่ะอยู่เอาหนูน้อย แล้วว่าเพิ่นสิไปรอบแลงพุ้นเนาะ
แม่น
<coughs> บ่าวต้าน่ะอดใจรอซะก่อน ให้แล้วงานอันนี้ซะก่อนจั่งสิไปได้
แม่น
ถ้าปลงศพแล้วเฮาก็ไปได้เนาะ อันนี้เฮายังคลำอยู่เนาะ FC ทุกคนต้องเข้าใจบ่าวต้าแน่เด้อ ถ้าบ่คลำ โอ้ย สบายมาก บ่าวต้าเหยียบ 800,000 ละบาดนี้
แม่น
เพราะว่า <coughs> หัวหน้าเรียกใช้หยังนี่แม่นบ่าวต้าจวดอย่างเดียว บ่ให้คาหยังเลย หนักเบาเอาสู้อย่างเดียว หัวหน้าสั่งเฮ็ดหยังก็เฮ็ด ได้ทุกอย่าง
เข้าครัวพี่น้อง
แม่น
ตอนนี้มันได้ตำแบบยังซออยู่
โดย สาวมิวสิซอยตำบ่นะ โดย นี่แหละ
กระปุ้น
โดย
เจ้าบ่จักกระปุ้น
น้องมิวกำลังใกล้สิหายดีแล้วป้าลุงเอ้ย มิวเพิ่นก็ซื่นบานแน่ ซื่นบานขึ้นกว่าเก่าแล้ว
แม่น ให้เพิ่นเซาอยู่ สิกินหมูกระทะ
โดย เพิ่นเซาก็ค่ะ เขาสิกินหมูกระทะเนาะ สาวมิวเอาแบบ 100 เม็ด 1,000 เม็ดแล้วไปได้
กินบ่ได้อยู่
ฮะ ยังกินบ่ได้อยู่บ่ เอาเบิดหมากเลยเด้อ เอาหลายๆเลย หมึกเน้นๆ ป้าลุงเอ้ย เนี่ยนะ
กระปุ้นอีกวะ
ขนมจีนข้าวปุ้น อันนี้ในหมากกระถินอันนี้ ถ้าจวดจ้าด ฟาดบึ้มไปเลย สาวมิวยำเป็นบ่
กินหมดบ่
ยำได้เยอะ
ได้
ถ้ายำบ่ได้ก็มาอันนี้ก็ได้ สิไปยำ
เอ้ย
สบายดีป้าลุงอีกครั้งเนาะ
แม่น้องอ้อนสิมากินนำ
เอาสิหลายๆ เผื่อไว้ หมากหุ่งก็อยากเพิ่มๆ นี่แหละ
แม่น แม่น้องอ้อน พ่อน้องอ้อนสิมากินนำ โอ้ย น้องหมากพริก 5,000 แต่ตอนแม่ต้าปลูกน่ะนะ เต็มถุงอันนี้ 5,000
แม่น
5,000 ก็บ่ได้ขาย
เต็มถุงหูบากใหญ่ ถุงละ 20 บาท 5,000 ก็ 15 บาทแล้วป้าลุง
แม่น
5,000 ยังบ่มีคนอยากซื้อ
แม่น อันนี้ 5,000 โอ้ย ตำสองเทื่อ
หมากเล่นนี่ก็
5,000 เนี่ยขายนะจนบ่ทัน
หมากเล่นก็ยามนั้น ยามแม่ต้าปลูกนั่นจนว่า
แม่น
เน่า เน่าคากก
แม่ต้าก็อดซื้อกินแต่ตอนนี้แหละป้าลุง ยามแม่ต้าปลูกนี่แม่ต้าก็บ่ซื้อไผอีกแล้ว
กำลังสิ
ปลูกกินเอง
กำลังสิเฮ็ด
กำลังเฮ็ดสวน แม่น
เฮาว่างเฮาก็สิลงมือเฮ็ดเลยนะ
แม่น สิลงมือเฮ็ดเลย พอแล้วป้าลุงไว้ใส่หลายเทื่อ หลายโพดบ่จัก
ในมันอยากออกนำ
บ่เอาเผ็ดปานใดดอก แล้วน้องคิดสิกินนำบ่ได้
แม่น เดี๋ยวน้องคิดสิกินนำบ่ได้ เดี๋ยวสิไห้กินแล้ว
พอดี พอดีกิน
ตำมั่ว บ่จักในหมากกระถิน บ่จักปลาหมึก
สุดยอด
บักหุ่ง
หลายแนวปนกัน ในหมากหุ่งอยากออกใส่
มันขม
อย่าลืมมากินนำกันเด้อ เอฟซีทุกท่าน
หมากหุ่งเฮาก็
ใหญ่ มาเด้อ มาเด้อ
อยากน้อยโพดแหละ มื้อหน้านี่จัดสองหมากไปเลย
อ้า ต้องกินบ่เบิดดอกนี่กะ
ฮะ
กินบ่เบิด
โอ้ย ดอกข้าวปุ้นก็ 2 โล
ข้าวปุ้นอายุเอาเนาะ นี่สิมั่วกัน
อ้า ต้อง 2 โลบ่นี่ เอามาแต่ตู้บ่นี่นะ
แม่น
โอ้ย กินตัวนี้ก่อน
มันมีอันนั้น มีเป็นตะพริกอยู่บ่
บ่จัก
มันอยากแข็งแหละ
เออ
ลวกกัน
ถ้าบ่ลวกซะก่อน
ลวก
ข้าวปุ้นในตู้
เอาข้าวปุ้นอายุเอาเนาะ
แม่น
บ่ตำใส่กันก็ได้
บ่ตำ ยุบมันอยากคัก
โอ้ย หมากหุ่งมากอะ
หมากเล่นเนี่ยก็จะคิดว่าบ่แพงเด้อป้าลุง โลละ 20,000 หมากเล่น
โลละ 60 บาท
โอ้ย โพดโพ
ตอนเฮาปลูกนะ โลละ 5,000 กีบ
แม่น แม่ต้าปลูกปีแล้วนี่หมากพริกหมากเล่น
โลละ 5,000 กีบยังเหลือมา
แม่น
เอาไปขายยังขายบ่เบิด
โอ้ย โพดโพยัง
มื้อนี้โลละ 60 บาท ก็ตะกี้นะ โล 15 บาท บ่มีผู้ซื้อ
บ่ได้ บ่ได้ เปลี่ยนระบบใหม่ อันเกี่ยวข้าว ใกล้สิเกี่ยวข้าวหรือว่าดำนาแล้วล่ะปลูกโลดเนาะ
แม่น
ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่แหละแข็ง
นั่นน่ะ
ยามนาก็เอาผ้ากันแสงอ้อมโลด
ปลาตอง
มุงเทิงๆ เลย ปลูกบ่
แขกเอาไป เอาไปถือมาใส่ กินตาม
มาในแม่ต้าเฮ็ดสวนครัวนั่นนี่ก็สิบ่ได้กู้ง่ายดอกป้าลุง
ติดเฮือนเลย
แม่น
พอเนาะ
และมันบ่เบิดออกเลย
ทางข้าวปุ้นนี่
ทั้งชุมปลาอ้อนนะ
โอ้ย
จัดการเลยแม่ต้า
แม่น ซีมือแซ่บกว่าแม่ต้าอีก
ไปบ้านหลังสีเขียวน่ะเจ๊จอยสาวจอยเฮ็ด สาวจอยเป็นคนตำ
แซ่บบ่
แม่นเขาเจ้าว่าสาวจอยตำแซ่บเขาเจ้าว่า
แต่อยู่เฮือนแม่ต้าตำเอง
สมิวป๊าดเถอะ
ถึงว่าทงยาก้
โอ ย3 กิโล
แม่
ต้องขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะที่ฝากมาให้เนาะ
แม่
แป้งนัวแซ่บเนาะ3 กิโลเน้นๆ
แซ่บคุณแม่แซ่บเป็นนัวไทย
คือบ่เอาใส่กระปุก
รสดี
รสดีก็จักทงละจักกิโล3บ่จัง
โลครึ่ง
โลครึ่งบ่
แม่
ทงละกิโลครึ่ง
ก็สิได้เอาแล้วก็สิได้มัดไว้เลย
โลกฝุ่นกับกุ้งในเฮิง
โอ้ยคุ้มเหิง
เพื่อนเฮาบ่ได้ขอใส่รสดีไปละ จุดนักมันเป็นนัว
แม่
<laughs> เน้นๆ
เน้นๆเลยเป็นนัว เอามาได้ปะ บวกครึ่งพอ
ฝุ่นนัวเนาะเป็นไง
เน้นๆเน้นๆ
เอาเบาๆไว้ก่อนป้าลุง มันหลายเกินเลย มันก็เลยจวงเนี้ย
แม่ต้าจัดการพริก100 เม็ดบ่1,000 เม็ดบ่หรือ100 เม็ด
หมักพริกนะ หมักพริกบ่ฮอดดอก
50
เห็นแล้วน้ำลายแตก
บ่ 10 ปลาย
50 เม็ดพอ ใส่ช่องผ้าเลยเนาะ
แม่น
เนาะ
แม่
จังบ่นะก็
ต่อ
สองพาไปเลย แบ่งกันนำ จานสีฟ้าเนี่ยมา
เด้นี่จาน
สีบัว แม่น เป็นได เน้นๆไปเลย
ไปล้างเรียบร้อย
จัดการ เห็นน้ำลายแตกแล้วป้าลุงเอ้ย
เอาทงกับคุณ
ซิมเบิ่ง
ใส่จาน
บ่สุกว่ะใส่บักนาวเขาได้ว่ะ
ได้นะ
สุก
เพิ่มอีกหมากหนึ่งสมๆหวานๆนิดนึงนะ
แม่น
เอาให้มันขากได้มาคุงเป็นหน่วยบ่ได้
แต่อยู่เฮือนแม่ต้าแม่ต้าตำป้าลุง
แม่น
แต่บ่อนอื่นแม่ต้าย่างเขาเจ้าตีว่าบ่แซ่บ
โดย FC แม่นมาบ่าวต้าถึกปลดตำแหน่งแล้วก็บ่เป็นหยังบ่ลุงเอ้ย บ่เป็นหยังเนาะ
มันเป็นหยังโอเค
เด้อ เพราะว่า
ก็จำเป็นใน
เฮาก็จำเป็น เฮาไปบ่ได้ป้าลุงเอ้ย ในใจก็อยากไปซ่อย ใจสิขาดแล้ว แต่มันไปบ่ได้ มันเฮ็ดได้ มันจำเป็นคักอีหลีเนาะ คลำแค่สองผัวเมีย
ฆ่ากระต่ายขายก็ได้เงินป้าลุง
แม่น
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
อยากไปซ่อยแทบใจสิขาด แต่มันไปบ่ได้ คลำแค่บ่าวต้ากับน้องมิวสองคนนี่แหละ
แม่น
แม่ต้ากับพ่อต้ากับน้องมิดบ่ได้คลำ
สบายแล้วก็ไปกัวก็ได้นะ
เนาะ แต่ว่าไปกัวงานศพบ่ได้นะ
แม่น
คือที่บ่าวต้าไปเมื่อก่อนนี่ ไปงานบ่าวโจโจ้ มาน้องมิวบ่สบาย
โอ้ ลงเลยป้าลุง
ป๊า ลงเลย ลงเลย
จะแซ่บ
โธ่ แม่ต้าเฮ็ดแล้วป้าลุงเอ้ย โอ้ย เครื่องปรุงเจ้าสิพออยู่บ่นี่ พออยู่บ่
ในหมากกระถิน
ในหมากกระถิน น้ำลงไปอีกจ้ะ
เน้นๆ
เน้น
ด้วยมือ
ต่อไปตามด้วยหมึก
น้ำ
ยังมีน้ำอยู่
หมึกเลย เน้นๆ เลยป้าลุง
ป๊าด เน้นๆ ไปเลยป้าลุงเอ้ย
โธ่ เกือบเต็มคุก
จวดจาดฟาดบึ้มไปเลย ยวกบาดนี้
เอาเบาไว้ก่อนนะจ๊ะ ต้องถามมันเค็ม มันจะเอาขึ้นบ่ได้
โอ้ เห็นนั่นน้ำลายแตกเลยป้าลุงเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อ
ว่านี่เคี้ยวเป็นลิลิลิ
โอเค อ๋อ โถ่ เน้นๆ
สีสันก็จะ โอ้ย จางหน่อยจักหน่อยป้าลุง แม่ต้าบ่ทันได้ซิม
วันละซีมจะฮู้ก่อนเลย อ๋อ
กะว่า
เตรียมจองมาให้แม่ต้าเลย เป็นไงแม่
ตกซามิวหยองแซ่บบ่จ๊ะ
ซามิวหยองแล้วเพิ่นว่าแซ่บแล้วเพิ่นว่า
ลองซิมไหม
จวด เป็นไง
เบาหน่อยหนึ่ง
เบา เค็มหน่อยหนึ่ง เพิ่นเติมใส่อีกครั้งหนึ่งได้นะ
แม่น
ซิมเบิ่งดู
ซิมเบิ่งบาด เป็นจังได
สาวมิวก็สิซิมเบิ่ง
เติมนิดหนึ่ง
ใช่ไหม
บ่ได้เติมแป้ง
แซ่บแล้ว เตรียมบ่วงใส่เลย ถ้าตก
อื้อหือ
แซ่บแซ่บป้าลุงเอ้ย แม่ต้าตักใส่เลยป้าลุงเอ้ย สองจานเพื่อเน้นๆ
แม่น
แซ่บเวอร์เลย
สุดยอด สุดยอด
แซ่บเวอร์ป้าลุง แซ่บเวอร์
จวดจาดฟาดบึ้มแน่นอน ป๊าดโธ่ มาเด้อ มาเด้อป้าลุง มาเด้อ ขนมจีนเน้นๆ แล้วก็หมากกระถินอ่อนเนาะ
ป๊าด หมึกได้เน้น
ๆ หมึกก็เน้น เพราะหมึก ป๊าดโธ่ จวดจวด
ลุงมาเนี่ยก็สมมาพาควร แม่ต้าก็สิได้ขอลาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อป้าลุง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เข้ามาฮับดูฮับชมหลายๆ ช่องแม่ต้า แล้วก็ช่องบ่าวต้า ช่องน้องเมธนำเด้อ
ฝากกดติดตามและรับชมช่องบ่าวต้าแน่เด้
ขอบคุณล่วงหน้าทุกกำลังใจที่ติดตามแล้วก็ฮับชมมาตลอด สบายดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่